ทุกคนครับ การมาถึงของไอเทมใหม่ที่มีชื่อว่าเอ่อมันมันชื่อว่า Frost Hammer นะนี่ค้อนน้ำแข็งนะครับผมเนาะเหมือนว่ามันจะมาใน อาร์ วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้ว stack ของมันก็คือการโจมตีปกติเอ้ยอันนี้ไม่ต้องก็ได้มัน slow อยู่แล้วนะครับผมแต่นี่ทุกคนดูนะครับผม skill ติดตัวสกา การโจมตีปกติและสร้าง skill จะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ แล้วก็บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี นะครับผมแก่เป้าหมาย cooldown เพียงแค่ สาม วินาทีอย่างเงี้ยคนดูเอ้ยผมว่ามันก็ดีมากเลยนะเรียวมะอาจจะมีการแทง สามพัน เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมปะงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนเลยแม่สำหรับไอ้เขาเรียกว่าไอ้ Frost Hammer เนี่ยมันจะแบบเออ stack มันดีมากนะแต่มันจะ มันมันยังไงไม่รู้ว่าคนดูมันมันมัน มันไม่เหมือน Omni Arm อะแต่คือมันจะส่งผลต่อ skill สองเรามากๆเลยนะครับผม damage ความเสียหายเนี่ยจะเยอะขึ้นแต่เราก็ป่ะไปลองกันเลยนะครับผมว่า The Frost Hammer จะเป็นยังไงนะครับผมถ้ามัน work ผมจะออกแทน Omni Arm ทันทีนะครับผมป่ะทุกคนมาดูกันเลยว่าเกมนี้จะรอดหรือเปล่า โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆ เพียงแค่ใช้เลข Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผม โอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เซเว่น มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาก็มากับเรียวมะค้อนค้อนค้อนปีศาจเอ้ยไม่ใช่ค้อนค้อนอะไรนะ ค้อนน้ำแข็งนะครับผมนี่สุดยอดไอเทมใหม่ที่คลิปถือดาบกำลังจะเอามาเล่นอย่างนี้หรอแป๊บนึงนะผมขออนุญาตจัดตำแหน่งอะไรสักครู่นะผมป่ะโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมจะสู่คลิปถือดาบ channel กันด้วยนะมาเกมนี้รีวิวค้อนน้ำแข็งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่ามันจะเข้ากับตัวเรียวมะหรือเปล่านะครับผมนอกส่วนมากคนอื่นจะเอาเรียวมะมาแบบเล่น Omni Arm ใช่ไหมล่ะแต่นี้เราเอามาค้อนน้ำแข็งทดลองให้กับคนดูดูเลยนะครับผมด้วยเรียวมะ อ้าวเพื่อนเราตายไปแล้วนะผมไม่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 เป็นไรใจใจเย็นก็ชิวๆกันหน่อยฝั่งตรงข้ามอยู่เลนล่างกันสามตัวเลยเหรอขนาดไหนกันเชียววะคนดูแต่ red ผมน่าจะโดนเวทแล้วว่ะเราเรากำลังไปครับเรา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 กำลังเข้า red เราก็เราต้องต้องไปให้ได้ไวที่สุดใช่ไหมเอ้ยอาดูอินพยายามสู้นะอาดินกำลังจะเลเวลสองโอเคอาดูอินกำลังจะเลเวลสองเฮ้ยฉลามมันจะสู้เหรอฉลามเอ้ยฉลามมันจะสู้เหรอฉลามมันจะสู้จริงๆเหรอ อุ้ยแฮหัวตุ้นแฮหัวตุ้นเลือดเด้งฮะแฮหัวตุ้นเลือดเด้งเรื่อยๆแฮตุ้นเลือดเด้งเรื่อยๆเอ้าคาเฟนี่มันจะสู้อะไรได้หรือเปล่าแต่ skill หนึ่งผมวืดนะผมจะมีเพื่อน knock up ได้ อุ้ยตัวตัวไม่โคตรโหดอุ้ยตัวตัวตัวโคตรโหดอุ้ย อาดูอินตัวโหดจริงเนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาดูอินจะรีเลือดได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเอาว่าตลอดเวลาเอ้ยตลอดระยะเวลา skill passive ที่ยังมีอยู่ใช่ป่ะโดนโดนนะก็ก็ก็โดนแฮหัวตุ้นเข้าให้ <laughs> อุ้ยโหดจริงๆนะครับผมสมแล้วที่เป็น roam ที่โหดที่สุดของคลิปถือดาบว่าไปนะครับผมเนาะอาดูอินเนี่ยผมชอบ skin ไอ้กันดั้มมันอะมันเท่มากนะหลังจากที่คลิปถือดาบได้ดูกันดั้มจีควักอะไรสักอย่างเนี่ยผมแค่ฟังเพลงเขาอะอุ้ยเพลงสนุกดีนะลองลองลองดูครับลองดูครับกันดั้มจีควักโอ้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 แฮวตุ้นแฮวตุ้นเกือบเกือบตุยแต่ก็โอเคเอาเอาของไปนิดนึงเอาของไปนิดนึงแต่ฉลามเลเวลสี่นะคนดูเล่นกันไงต่อไฮยาเตะอะ สวยมากครับไฮยาเตะตอนนี้สี่ kill แล้วนะผมสองดึบตุ่มบอส พี่พงษ์ผม assist สี่แล้วครับ assist assist ผมสี่ตัวแล้ว <laughs> พี่ชาย assist สี่แล้วจานเอาไงต่อดีว่าไฮโน่มันมาจากเลนบนเลยเหรอก็โดนนะป้องเจ็บเจ็บนิดนึงนิดนึงนิดนึงอุ้ยมวยมวยไถไถสวยแต่ยังไงมันก็มี ulti กลับไปอยู่ดีนะครับผมนู่นกลับไปข้างบนแล้วแต่ฉีเหมือนว่าจะสู้สองตัวไหวหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่ก็เราตีมังกรดีกว่าเอ้ยคุ้มอยู่นะฉีได้ฉลามมาด้วยอ่ะแต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะ เอ็ม วี พี ได้อยู่หรือเปล่าปกติเรียวม้าตัวมันไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเรื่อง เอ็ม วี พี นะแต่คือ <laughs> เรา assist ไปสี่ตัวแล้วอ่ะเราจะทำไงอ่ะคนดู <laughs> เอ่อเพื่อนเราที่เป็นเล่น carry ได้ไปสี่ตัวอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันเป็น patch ของเขาเรียกว่า carry นะครับผม patch ของ carry อะไรอะไรมันก็แบบถ้า carry เราเหนือกว่าเกมมันก็ชนะไปแล้วอ่ะคนดูประมาณนั้นทั้งดาบสายฟ้าทั้งดาบดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห carry เราระเบิดระเบ้อเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ไฮยาเตะของเราน่าจะตังหนึ่งปะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมเขาได้มาตั้งสี่ kill อะใช่ป่ะห้า kill แล้วคนดูโอ้โหตังหนึ่งตังสองพันป่ายที่ซื้อดาบยังฟาร์มอยู่เลยเพราะว่าไอ้คีป่าเนี่ยมันโดน nerf นะครับคนดูก็ เอ่อประมาณนี้คีคีป่ามันมันโดนโดนโดน nerf มันมันก็เลยเป็นแบบนี้ไงก็ตามสภาพครับยอมรับตามสภาพไปนะคิวดา <laughs> ขนาดไหนกันเชียววะป้าเดี๋ยวเราเล่นบนกันดีกว่าเลนบนตัวอะไร offlane อะเป็นไฮโน่หรอมันจะมาชุบป้อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวก็โดนโดนัทถ้าคุณมาเดี๋ยวก็โดนป้อง เจ็บเจ็บไปนิดนึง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 ก็ป้องไปอีกหนึ่งทีแซะอุ้ยเจ็บเจ็บนิดนึงนะโอ้แต่เฮ้ยทำไมไฮโน่ตีมันมันตีเบาจังวะคนดูอุ้ยว่าไปไฮโน่ตีเบาไฮโน่ตีเบาไฮโน่ตีเบามากเฮ้ย ค่อยเล่นค่อยเล่นไปไฮโน่มันปาผมทีละสี่ร้อยนะ <laughs> มันปาหอกใส่ผมทีละสี่ร้อยว่าเจอไรเวทหมดเจอเจอไรเวทหมดเจอไรเวทหมดอืม เพื่อนเราห้า kill แล้วเหรอโห ขนาดไหนกันเชียว carry เราออกไอ้ดาบสายฟ้านะคนดูดาบสายฟ้าดาบที่โหดที่สุดเนี่ยเหรอวะก็ คิกซี่มันยกผมอะให้ผมเล่นไงอ้าว creep หมดซวยเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรา ค่อยๆเล่นป่ะฉลามมันสู้อะไรไม่ได้แล้วอะทั้งฉลามทั้งแก๊กอย่างเงี้ยคาเฟนี่จะจะต่อหรือเปล่าคาเฟนี่จะโดนต่อหรือเปล่าไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่คิกซี่มาแล้วตอนเนี้ยคืออืมคาเฟนี่เหรอปอง เจ็บเจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะ โอ้ยคนดู patch นี้มันเล่นยากจังวะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ Frost Hammer เนี่ยตอนนี้ตังเรา สองพันหกร้อย เองนะครับโคตรน้อยเลยอันนี้ผมฟาร์มกี่หลุมเนี่ยผมฟาร์มโคตรหลายหลุมเลยนะแล้วมันก็ยังจะได้ตังจักกระตึงหนึ่งอ่ะมันได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยขึ้นได้ตังน้อยขึ้นอย่างเงี้ยก็อ๋อ <laughs> คุณจะ nerf แบบนี้ก็โอเคตำแหน่งฟาร์มผมก็ต้องแบบเดินเกมใหม่เลยนะครับผมนอกหลังจากที่ผมได้ทำคลิปการเดินเกมใหม่แล้วผมก็ได้รู้แล้วล่ะว่าการเดินเกมฟาร์มของเราเนี่ยมันลำบากยังไงนะครับผมแต่ไอ้คาเฟนี่มันกดสองว่า reflex มันดีนะว่าไปนั่นแหละผมก็ต้องดำเนินการฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยไฮยาเตะ <laughs> ไฮยาเตะดาบสายฟ้ามันโกงจังวะ <laughs> ไฮยาเตะดาบสายฟ้าคือแบบถ้าเป็นมามาโคโปโลอ่ะคือ skill หนึ่งของมาโคโปโลมันไม่ทะลุนะครับแต่คือไอไฮยาเตะเนี่ย skill มันทะลุไงทะลุ creep นะหมายหมายหมายถึง creep นะครับนั่นแหละไอมาโคโปโลมันฟาร์มยากเว้ยแต่ไอไฮยาเตะโอ้โหมัน free farm ได้เลยอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวโกงของซีซั่นเลยนะสำหรับไฮยาเตะถ้าใครเล่นดีๆนี่มันแค่ปาแป๊บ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 ก็ตายได้เลยนะครับผม skill หนึ่งชุดเดียวก็ตุยเย่ไปแล้วอะดูกันอีกทีนะผมว่าไฮยาเตะ patch นี้จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ไฮยาเตะมันตัวแบกจริงแต่มวยมวยเราโดนแล้วว่ะเอายังไงดีวะเลนกลางไดโจบูเดสึกาอืมฉี่เราเล่นรัวๆเลยว่ะ คีบถือดาบยังศูนย์ห้าอยู่เหรอผมจะรักษาสถิติที่โลอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยคีบถือดาบได้ที่โลในซีซั่นนี้มาไวมากนะคนดูคะแนนอันดับห้า <laughs> คีบถือดาบคะแนนอันดับห้า อย่างฮาเฮ้ยอันนี้คือแบบเล่นเพื่อเพื่อนแบกแล้วเหรอไม่ไม่ใช่เล่นเพื่อแบกแล้วเหรออุ้ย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 คาเฟนี่ข้างมากคาคาเฟนี่อุ้ยฮายาเตะ I am so sorry เพราะว่าคาเฟนี่มันห้าวมากคือผมย่าจังไดอ่ะคือผมย่าใดอ่ะน่าเออขอโทษด้วยมาโคโปโลของข้าแต่ทุกคนครับ skin โคนันกำลังจะมาแล้วใช่ปะเดี๋ยวได้รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ไอ้คือแบบดาบสายฟ้ามันปรับมาเพื่อไฮยาเตะจริงๆเหรอวะคือมาโคโปโลนี่จะเป็น skin ของจอมโจรคิดนะครับผมโคตรเท่เลยก็เดี๋ยวรอเดือนเอ่อสิงหาคมละกันเป็นเดือนเกิดคีบถือดาบด้วยนะครับผมได้ทั้งเอ่อโคนันใช่ปะเอโดงาวะโคนันแล้วก็จอมโจรคิดหนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลยว่ะปะโอเค Frost Hammer มาละอ่าอันนี้ของของโจมตีของผมมานะอันนี้ของโจมตีของผมมาแล้วก็ผมจะช่วยยังไงดีเนี่ยให้หัวตุ้นยกได้สวยมากนะผมโอเค burst damage ไปได้ตัวหนึ่งผมออกไอชูรูเคนมาละเออผมบอกเพื่อนก่อนว่าผมออกชูรูเคนนะ <laughs> ซื้อชูริเคนแล้วเนี่ยเร็วเร็วเร็วมาซอยไวนะเว้ยคนดูเร็วเร็วมาซอยดูเทพเจ้าการซอยซอยยิกยิกซอยยิกยิกป้อง แล้วก็ซอยยิกเนี่ยมันตีไวนะถ้าไอเรียวม้ามีการตีไวอย่างเงี้ยคือแบบซอยดูดูซอยซอยยิกยิก แล้วก็เบิ้ลเลยไฮยาเตะมันจะเล่นคนเดียวเลยหรือไงวะเฮ้ยโอ้โห meta carry จริงๆว่ะซีซั่นนี้ก็โอเคปล่อยให้ไฮยาเตะมันเล่นไปนะผมผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเอา stack ฟาร์มแล้วก็เอ้ย stack ฟาร์มเต็มละเอาตังไปเรื่อยๆละกันนะครับผมโอเค เพื่อนเรานี่เล่นไม่เกรงใจฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามแบบอุ้ยปล่อยไปเถอะนะใจเย็นๆเนี่ยไฮยาเตะมันสู้ได้ทุกตัวเลยเว้ย <laughs> อุ้ยตัวตัวเก่งจริงอุ้ยตัวตัวมันเก่งจริงๆมาโคโปโลของเราแต่ตอนเนี้ยคือผมยังไม่ได้ Frost Hammer เลยเว้ยเราจะเราเราจะจบบ้านฝั่งตรงข้ามกันแล้วอ่ะคนดู กูยังไม่ได้ Frost Hammer เลยพี่ชายอุ้ยอุ้ยแฮหัวตุ้นสู้นะเว้ยแฮหัวตุ้นสู้นะเว้ยป้องโอเคจัดการไปได้แล้วฉลามนี่อาจจะหยุดยั้งข้าได้ตอนนี้ Frost Hammer ผมมาแล้วนะครับผมตีไปหนึ่งทีไม่เห็นมีสกิดอะไรเลยแต่ก็อุ้ยอุ้ยเหมือนว่าฉีจะเข้ามาป้องจิ๊กจิ๊กอุ้ยแทงพันหกแทงพันหกแรงจริงๆนะผมก็เฮ้ยฉีฉีฉีกดแข็งคิวดาบใจเย็นฉีถือดาบเออฉีฉีถือดาบแล้วฉีกดแข็งนะผมแต่เดี๋ยวผมเพิ่งมี Frost Hammer นะเราว่าเราถอยกันก่อนไหมเราได้เราต้องโชว์ประสิทธิภาพของ Frost Hammer ไหมคนดูเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว Frost Hammer ก่อนอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยทีมเรารีบจบจังวะประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะสำหรับการที่เรารีวิว Frost Hammer แต่ก็ อืมเอาอีกเกมป่าวะคนดูคือมันมันยังไม่ถึงคิวมันเลย <laughs> มันยังไม่ถึงคิวของ Frost Hammer เลยอะคนดูหรือว่าเกมนี้จะแบบเอาสองเกมติดต่อกันเลยไหมให้มันสนุกสนุกกันไปหรือว่าเป็น อี พี อี พี ผมจะได้ลงสองคลิปในวันเดียวกันเลยเงี้ยเออน่าจะสองคลิปในวันเดียวกันนะผมคลิปนี้ก็น่าจะอัพตอนเช้าแล้วก็อีกคลิปก็น่าจะอัพตอนเขาเรียกว่า เย็นๆประมาณนั้นละกันนะครับผมเนาะอันนี้เพิ่งได้ออกของทุกคนดู damage ไฮยาเตะสกอร์อย่างฉีกอะขนาดฉี่เรานะฉี่เราโอ้โหสกอร์ <laughs> หมดยุคแล้วมั้งเรียวมะ เอ็ม วี พี อะคนดูคือหลังจากที่เรา draft ตัวมาฮะระบบมันจะเตือนเราเลยเว้ยว่ามันยังไงอะเดี๋ยวเราให้ดูนะผมว่ามันจะหมดยุคเรียวมะยังไง <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาผมยังไม่เคย เอ็ม วี พี สักเกมเลยนะผมมัน <laughs> ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะผมเจอกันใน episode สองเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะผมปากในคลิปนี้ก็มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย